ปิ้งหรือยังคะพี่วิกกี้
ชอบมาก อยากจะบอกว่าเป็นที่ที่มาตั้งแต่เด็กแล้ว
อุ้ย
ชอบมาก
อืม
อุ้ยหลายคนพูดอย่างนี้
ใช่ มีความผูกพัน
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
จากรุ่นสู่รุ่นเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากับน้องๆก็
มากับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
อืมแล้วพาได้พาน้องๆมาบ่อยไหมคะ
อย่างวันนี้เป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
ได้พาน้องๆมาบ่อยไหมคะ
น้องๆอาจจะยังมาไม่บ่อยค่ะ ส่วนมากกี้ได้มาคุณแม่
อืม
เพราะบางทีมันจะเป็นวันแบบของเราแม่ๆอะไรอย่างเงี้ยช้อปปิ้ง ช็อปของคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว
ใช่
อันนี้ได้ช็อปของขวัญไปบ้างหรือยังคะ
เอ่อของขวัญมีช็อปไปบ้างค่ะแต่ของชอบของคริสต์มาสแต่ที่เป็นของตกแต่ง <laughs> เมื่อกี้ยังไม่ยังไม่ได้ช็อปเลยแต่เมื่อกี้เดินผ่านมาแล้วแต่ปกติชอบชอบมาซื้อที่นี่อยู่ค่ะใช่
แปลว่าที่บ้านก็คือจัดเทศเทศกาล
เป็นคนบ้าคริสต์มาสมากอลังการค่ะที่บ้านกี้เป็นคนจัดเอง
หมายถึงว่าที่บ้านคือจะต้องแบบ
<laughs> ตกแต่งเองใช่ใช่
อุ้ยทำไมอะคะทำไมพี่กี้ถึงชอบ
<laughs> เป็นคนชอบชอบคริสต์มาสอยู่แล้วค่ะแล้วชอบการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนตกแต่งทุกอย่างในบ้าน
อืม อ่ะฝากแฟนๆหน่อยที่แบบว่าชอบชื่นชอบเหมือนพี่วิกกี้ก็มาช้อปปิ้งที่นี่ได้
ได้ค่ะก็จริงก็ฝาก Central Chidlom นะคะเพราะจริงๆเป็นหลายๆที่เออเป็นเป็นที่ที่กี้เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่นี่คือจริงๆแล้วตอนนี้แบรนด์เยอะมากมีครบทุกแบรนด์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นของแต่งบ้านร้านอาหารคือก็แนะนำสำหรับเทศกาลของขวัญนี้ใครกำลังมองหาของขวัญนะคะก็มาที่ Central Chidlom นะคะ
อ่าขออนุญาตถามเลยแล้วกันนะคะ
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้คือหลายหลาย
เข้าใจ
ต้องบอกว่าขออนุญาตถามเลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หลายคนจับตามองล่าสุดกับแก๊งคนดี
อืม
จริงๆก็ <laughs> น้องแอร์น้องแอร์เขียนแบบแซว
แคปชั่นแก๊งคนดี
ค่ะ
แซวเฉยๆค่ะก็พอดีวันนั้นคือปกติแล้วทุกปีจะมีงานคริสต์มาสกับเพื่อนๆถ้าไม่ใช่บ้านกี้ก็จะเป็นบ้านโพดเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือพอดีปีนี้มันอาจจะมีเรื่องราวก็เลยแบบบางทีแซวอะไรขำๆให้ให้มันไม่ไม่เครียด
อืม
<laughs> ใช่ใช่
เพราะแต่พี่วิกกี้คืออยู่กับข้าวโพดตั้งแต่
จริงๆกี้กับโพดรู้จักกันที่ตั้งแต่
กี่
เอ แบค ค่ะเพราะว่าเรียนมหาลัยด้วยกันคือตอนนั้นกลับมาจากอเมริกาแล้วกี้เป็นดาราแล้วแล้วเขาก็เพิ่งเรียนกลับมาจบกลับมาก็
ค่ะ อืม อืม
เจอกันเป็นเพื่อนกันมายี่สิบหกปีแล้ว เป็นเพื่อนสนิทกี้เลยค่ะ
อืม อืมซึ่งเรารู้เหตุการณ์ที่เขาเจอมาตลอดไหมคะ
ใช่ เอ่อค่ะทราบค่ะ
ตอนที่รู้รู้สึกยังไงบ้างคะที่เพื่อนเราแบบ เจอเหตุการณ์แบบ
ตกใจมาก
อืม
ตกใจมากค่ะ
อืม
ก็ให้กำลังใจเขาเยอะๆ ค่ะแต่โพสต์กำลังใจดีค่ะโพสต์เป็นคนที่คนรักเยอะเพื่อนเยอะ ใช่ใช่
อืม
เขาเล่าก่อนที่จะเป็นข่าวนานไหมครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จริงๆกี้ทราบ พร้อมๆกับเขาเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
แสดงว่าเรื่องนี้
ทราบเรื่องพร้อมๆกับเขาเลย
เป็นเรื่อง insight เหมือนกันที่เขาก็ไม่ได้เล่าให้เราละเอียด
เอ่อ จริงๆกี้อยู่กับเขาในในทุกช่วงค่ะอยู่กับเขาทุกช่วงก็
ตอนนั้นเขาเครียดไหมคะเพราะว่าเหมือนแบบ มันมันมันมี
ต้องเครียดอยู่แล้วไหม
มันเออ
มูล
เครียดมาก
มันมันเออ
มูลค่ามันเออ
มันมันกี้ว่ามันมันความเสียใจมันค่อนข้างเยอะ กว่าด้วยเพราะว่าเพราะเป็นเพื่อนกันอะคือเขาสนิทกันมากกว่าอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะมันมีความเสียใจบวกเข้าไปเยอะมาก
เท่าที่วิกกี้รู้จักข้าวโพดมาค่ะ เขาเป็นคนให้ใจกับเพื่อนมากแค่ไหน
ที่สุดเป็นคนที่ให้แบบให้เลยคือฝรั่งมันจะมีคำพูดว่าเหมือนคนที่แบบ
อืม
Wear your heart on your sleeve อะหมายถึงใจอยู่ตรงเนี้ยเหมือนทุกคนได้เห็นเขาเป็นคน
ค่ะ
open คือถ้าเขารักใครคือรักแบบรักจริงๆรักแบบไม่มีเงื่อนไขคือแบบเป็นคนที่มองคนในแง่ดีเสมอถ้าเขาเจอใครเขาจะมองเฉพาะแง่ดีเสมอก่อนเขาเป็นคนอย่างนี้เลยคือเป็นคนที่โลกสดใสแบบคือเห็นหน้าอย่างนั้นเขาดูเหมือนคนแรงเนาะแต่จริงๆเขาเป็นคนสดใสมากแล้วเป็นคนที่มองคนในแง่ดีเสมอก่อนทุกครั้งเลยไม่ว่าเขาจะเจอใครมีเพื่อนใหม่อะไรเงี้ย
เพราะว่าคนอาจจะมองภาพลักษณ์ตอนแรกเขาว่าแบบเอ๊ะเขาจะเป็นคน
ดูเป็นคนเขี้ยวดูเป็นคนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆอ่ะแค่หน้าเป็นอย่างนั้นแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง
เออ เออเออ
soft ข้างในมากๆกี้กี้ก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้เขามันมีความเสียใจบวกเข้าไปเยอะมากๆอ่ะ
แปลว่ามูลค่าของสิ่งที่เสียไปไม่เท่ากับความเสียใจที่เขาเคย
ความสัมพันธ์
ให้ใจไป
มันมันรวมกันแล้วมันมันยิ่งใหญ่มาก <laughs> มันรวมทั้งสองอย่างใช่กี้ว่านะ
สภาพจิตใจตอนนี้พี่ข้าวโพดเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
จริงๆโพดเป็นคนที่เอ่อมีเหมือน good day bad day ค่ะก็คือวันที่เขาดีเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตปกติคือเขาก็มีลูกเนาะเหมือนกี้มีลูกสองคนมีธุรกิจต้องทำเขาก็สามารถยังแบบ move on ได้บ้างแต่มันก็จะมีบางวันแหละบางทีอ่านข่าวหรือบางทีโดนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วบางทีมันก็เป็นเรื่องของในแต่ละวันที่เขาต้องจัดการกับอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะมันก็มันจะมีบางวันที่เขาเครียดแล้วก็บางวันที่เขาดี
ตอนที่เขาเจอเหตุการณ์นั้นพี่วิกกี้ให้คำปรึกษาไหมคะ
สลับกัน จริงๆแล้วเรียกว่าให้กำกำลังใจมากกว่า
ว่าแบบเขาควร อืม
ใช่ค่ะเพราะจริงๆอย่างที่บอกคือกี้ก็ก็อยู่กับเขามาตลอดคือจริงๆนานากี้ก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะตอนที่เขาเจอเหตุการณ์เหมือนเหมือนตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้แบบมี react ที่จะมาออกตัวขนาดนี้
อืมยังไงนะคะถามใหม่ดิ
คือหมายถึงว่าเพราะตอนที่เรื่องเหมือนเรื่องมันเกิดมา
ค่ะ
มาพักหนึ่งแล้วก่อนที่มันจะเป็นข่าว
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมตอนนั้นคือแบบเขามาปรึกษาไหมคะว่าเขาจะทำยังไงหรือเรามีคำแนะนำเขาไหมคะ
เออจริงๆคุยคุยกันเรื่อยๆค่ะเรียกว่ากี้ก็อย่างที่กี้บอกคือเขาเป็นเพื่อนสนิทที่สุดเนาะเราก็อยู่ในทุกช่วงก็ให้ให้คำปรึกษาบ้างแล้วก็เขาก็ได้คำปรึกษาจากคนรอบข้างด้วยค่ะแล้วก็กี้ก็เพื่อนๆหลายคนอย่างที่บอกคือใครว่างก็เข้าไปหาเขาก็ให้กำลังใจในหลายๆรูปแบบ
อืม อืม
เหมือนนอกจากเรื่องเงินแล้วเหมือนคุณพี่เขาพูดเขาบอกว่าเขาก็โดนเรื่องอื่นๆด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเขามีมาพูดคุยกับพี่วิกกี้ไหมคะ
เออก็ก็มีอยู่แล้ว <laughs> แต่ขอไม่พูดถึงนะ
อืมอืม
ค่ะค่ะ
เพราะในฐานะของพี่วิกกี้เองก็เป็นคุณแม่
ค่ะ
เป็นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีผลกระทบกับเขาไหมคะในสถานการณ์ของการเป็นคุณแม่แบบนี้
กี้ว่าจริงๆแล้วถึงจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือไม่ครอบครัวถึงจะมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวกี้ว่าเรื่องนี้มัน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 ต้องกระทบอยู่แล้วเนาะคือกี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดก็มันมันหนักอยู่อะค่ะ
ขออนุญาตนะคะพี่วิกกี้พี่พี่วิกกี้รู้จักคู่กรณีของพี่ของเขาโพดไหมคะ
รู้จักค่ะแต่ก็ครอบครัวสนิทกว่าที่กี้บอกใช่
ตกตกใจไหมคะว่าแบบ
เท่าที่เขาที่เราเห็นภาพเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันมันกลายเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจเหมือนกันค่ะตกใจเหมือนกัน
อืม
<laughs> กี้ว่าก็เหมือนทุกคนแหละเนาะมันก็ไม่ไม่น่าเชื่อ
แต่ แต่ แต่พี่วิกกี้ไม่ได้อยู่ใน
หมายถึงกี้โดนหรือเปล่าล่ะคะ ไม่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 อยู่ค่ะค่ะ
อ๋อคือเรารู้จัก
<laughs> คนถามเยอะ ไม่ไม่ค่ะค่ะ
อืมมีอะไรจะบอกแบบเพราะว่าคนเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในตัวเพื่อนเราอย่างพี่ข้าวโพดว่าแบบทำไมถึงต้องออกตัวแรงทำไมถึงต้องทำขนาดนั้นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือคือคือคิดว่ามันมันในในความเป็นเพื่อนในความเป็นเพื่อนก็มันมีความไว้ใจอยู่แล้วเนาะแล้วก็พอเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมันก็ค่อนข้างเอฟเฟกต์เขาหนักอยู่คืออย่างที่บอกคือโพดเป็นคนที่ open และจริงใจแบบจริงๆคือไม่ไม่ว่าคนจะเห็นเขาในโซเชียลในในรูปแบบไหนเวลาเห็นเขาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆข้างในเขาเป็นคน soft มาก
อืม
เป็นคน soft แล้วมองมองคนในแง่ดีก่อนเสมอตลอด
อืม
มันก็อาจจะทำให้เขาเหมือนแบบ ไม่รู้ดีเรียกว่าอะไรเหมือนแบบจริงใจอ่ะเขาเขาเขาเป็นคนจริงใจจริงๆ
อืม อืม
พูดประมาณนี้เนาะ
ได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่วิกกี้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจแหละ
พี่วิกกี้กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
มีตรงนี้ค่ะ ปิดไปจบอะไรให้หน่อยมันดับละ
โอเคกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแน่นอนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
พี่ครับกล้องนี้หน่อยนะครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามกล้องนี้ต่อครับ
แล้ว